มันเกิดมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ
มันเป็น
มันยาวมันเองครับ
พวกเขาก็จะคิดว่าเป็นสายโชคสายอะไรอย่างนี้
มันเกิดขึ้นมาว่ามันเป็นตำแหน่งที่เขา mark ไว้ ถ้าเป็นคนที่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้นะ เอาละว่ากุญแจ
ลุง เพิ่นสัมภาษณ์เจ้ามาหลายมื้อเจ้าลองสัมภาษณ์เพิ่นดูว่าเพิ่นมาจากไส เจ้าลองสัมภาษณ์เพิ่นให้ข่อยแหน่เอา
Interview them for few days now.
อ่ะ
Can you
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวทำอะไรกันต่อ
เจ้าสัมภาษณ์เพิ่นให้ข่อยแหน่
family บ้านนา
เหมือนที่เราคุย
ช่อง YouTube Family วันไหน
กันอะ
อยากรู้มาจากไหนกันครับผม
เออ
What make change shirt and do construction now or I just walk around now?
เขา เออ เขาอยากรู้ว่า
อยากรู้มาจากไหนกันครับ
เขามาจากไหน
เรื่องนี้ผมต้องถามลุงว่าถามเขาหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm from London.
ลอนดอน
London.
โอ้เชียร์ทีมบอลทีมไหนครับ
ลอนดอนอยู่แถวรัสเซียลอนดอน
บ้า
Almost. Yeah.
ใกล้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 
ใช่เปล่า
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้
โอ้ไม่ใกล้นะโอ้
ลุงจะเปลี่ยนชุดใช่ไหมฮะจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ใช่ผมก็ต้องใส่ชุดทำงานผมถึงจะขับรถได้
ได้ได้ได้ ได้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 ค่ะ so he's gonna get changed
โอ้เสียดายครับเสียดายชุดรอ
มีชุดออกกล้อง
เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับเขากันหน่อยไหมเขากำลัง
ชุดรอ
เดี๋ยวผมรอเปลี่ยนชุด
ถ่ายอยู่
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยวว่าผมถ่ายคุณลุงเปลี่ยนชุดได้ไหม
เมื่อกี้ไงก็จะรออยู่
เขาถามไม่ได้ต้องถามให้เขาครับ
ได้ได้โอเค so they ask
ฮะผมถามบ่ได้เลย
Okay,
ก็ยังไงมันเป็นล่ามอยู่ก็
what do they need?
อ่ะ
ถามเลยนะ
ปกตินี้แบบ ตามถ่ายทำชีวิตคนดังนี่แบบ
So normally
ทุกคนหรือเปล่าครับในไทย
you follow the famous people everyone in Thailand you know
ก็
He's the only one who's
ตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบ
เขาเป็นคน
famous enough for us to follow.
ดังอยู่คนนี้ตอนนี้
อ๋อ
Yeah.
แล้วแต่ก่อนเคยมีผลงานที่ไหนบ้างครับ
Oh, so before, what was your work before?
Oh, many, many films around the world.
เยอะมากเลยค่ะทั่วโลก
โอ้ เยอะมาก
Yeah.
ค่ะทั่วโลกเลยค่ะใช่เราถ่ายทำเยอะ
ทั่วโลก แล้วทำไมถึงได้เลือกมาหาลุงพล ครับ
Why do we choose to come here?
เพราะอยากหล่อเหมือนลุงพล
เพราะอยากหล่อเหมือนลุงพลใช่แล้วใช่แล้ว
Exactly, exactly.
You want to be
เนี่ยผมถามเพิ่นแล้วจะไม่เจ้า
handsome. You want to be handsome.
Thank you.
พอดีล่ามแปล
<laughs> ผมถามเพิ่นแหม
พอดีล่ามแปลแล้วเราก็เลยพูดไป
ไม่ได้รายละเอียดเลยสรุปแล้ว
Answer, yeah.
You want to be handsome like him, yeah.
Yeah.
Okay.
เขาได้8 นาทีเขาก็พอแล้ว
ไม่ได้
ผมยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้อะไรเลย
ผมก็ยังไม่ได้เนี่ยกล้องผมก็ยังไม่ได้ ผมขับรถไถเลยนะ
ได้ไม่มีปัญหา
โอ้ไปได้เหรอ
ครับผมปิ๊งไปด้วยเนี่ย
มีติ๊กไหมครับ
อ่า
ไม่มีครับ
อันนี้คือลุงจะขับรถไถไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะขับรถไถไปต่อ ไอ้ about
กลับต้องมันมามื้อนี้
ที่เอายังไม่มา เออมันมาจะเลยกลับอีกนาน
กำลังเดินทางมา
เอาเจ้าสิไปแล้วบ่
ไปครับยาว
โอ้ยดีใจ ดีใจเลยวะ
ก่อนเผื่อตามไปวันเยี่ยม
ยายสมอนกลับแล้วยายสมอนกลับแล้ว บ่ได้บ่ย่านเสียเงินค่าผูกแขนขึ้นน่ะ
กอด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 
โอ้ ลาแล้วมาลาแล้ว
เพิ่นย่านได้เสียเงินค่าผูกแขนขึ้น
เขาถ้าไม่กลับเขาจะเอา
ไม่เปลี่ยนวัดก่อนขึ้นรถเลยก่อนขึ้นรถเลย
หมอลาแล้ว
เดี๋ยวแกไม่กลับ เดี๋ยวแกไม่กลับ
ลุงเพิ่นท่วงหาผูกแขนบ่เศร้าบ่เลิกเพิ่น
เออ
ย้ายกลับค่ะ
เออไอ้ก็แม่นแล้วเนาะ
ช่วงบ่ายเดี๋ยวลุงพาเนี่ยจะไป คำนวณเหล็ก
สื่อตามติดเลย เมื่อกี้สัมภาษณ์ทำไมเขาไม่ให้สัมภาษณ์แปลกใจอยู่ แปลกใจอยู่ สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์อยู่นิดนึง ให้คุยด้วยนิดนึง แต่ว่า เขาเจ้าจะทำงาน เขาเจ้าจะทำงานลำบาก เขาให้เหตุผลว่า ถ้าเกิดว่าแบบเจาะลึกเกินไปเขาจะทำงานลำบากว่าสันวะ เออ นะครับผมก็จะแบบมีหน้าที่แต่เขากับบริจาลึกดอกเขาแบบเมื่อกี้ก็ถามไม่เฉยนะครับผมเมื่อกี้ก็ถามไม่เฉย ถามเฉยๆ เดี๋ยวเขาแอบถามอีก เดี๋ยวค่อยแอบถามอีกแอบถามทีมงานเขาเจ้าเนี่ย ก็จะแอบถามเขาเจ้าไปเรื่อย นะมันนี่เขาเจ้าอยากสัมผัสเฮาก็สิแอบถามไปเรื่อยแหละ สิหาถามเบิ่งผลงานที่เขาเจ้าออกนะ
เสียเลยเมื่อคืนนี่บ่เอาอีกแล้ว
อ่า
กินเมื่อวานหลายเนี่ยแล้วท้องเสียเติมให้ท้องเลือด
เออ
สมหวานหวานท้องเสียเลย
ครับ
ขับรถมาก่อน ผมขับรถกระบะมาก่อน รถตู้ไปไหนอ่ะ
กำลังทิ้งช่วงให้มันแบบไม่ติดในกล้อง
อันนี้พี่เป็นทีมงานกับเขาเลยเหรอครับ
ก็เป็นฟรีแลนซ์เขาจ้างมา
อ๋อเป็นฟรีแลนซ์
ถ่ายหนังถ่ายรับจ้างเลยเขาถ่ายสวย
อ๋อพี่เป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้เป็นทีมงานของเขาประจำใช่ไหม
ตรงครับ
อ๋อไม่ได้ต่างประเทศไม่ได้ไปกับเขาใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ผมเพิ่งเจอ
เอาแค่ในไทย โอ้โห ก็ สรุปแล้วนะครับผมอันนี้น่าจะเป็น ซื่อนี่น่าจะถ้าดูตามลักษณะแล้ว อันนี้เขา ทีมงานเนี้ยเขาจะเป็นฟรีแลนซ์นะครับผม รับจ้างถ่ายเฉพาะในไทยทำภาพยนตร์ ถ่ายทำ อะไรต่างๆเขาจะรับจ้างก็คือ ถ้าเป็นซื่อจริงๆ ก็น่าจะเป็นฝรั่งคนเดียวที่มาจากลอนดอนนะ ถ้าสังเกตเบิ่งอะนะ อ๋อ
ว่ามีดารามีสังกัดต่อมาก็ผันตัวเป็นฟรีแลนซ์เข้าได้
อ๋อ
เข้าทุกค่าย
ทุกค่าย
เข้าทุกค่ายใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้ถ่ายรับถ่ายทำแบบนี้แล้วก็ถ่ายทำหนังด้วยไหม
ผมไม่ได้รับถ่ายผมเป็นผู้ช่วยครับ
อ๋อเป็นผู้ช่วย
ครับ
อ๋อ
ผมจะเป็นผู้ช่วยกล้องก็คือ
อ๋อทีมงานนี้ของ เป็นของพี่เหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่
หรือเราต่างคนต่างมา
ต่างคนต่างฟรีแลนซ์หมดเลย
โอ้ต่างคนต่างฟรีแลนซ์
ใช่ ก็มาเจอกันที่นี่แหละครับ
<laughs> มาเจอกันที่นี่โอ้
ตัวนี้อะไรเนี่ย
เครื่องมือนี่แบบ
F 3
ราคาแบบสูงไหมพี่เครื่องมือเนี่ย
S23
F F F X
FX3 ครับ ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้แสนกว่าบาท
โอ้
ก็ต้องราคาเท่านั้นอยู่แล้วแหละเพราะงั้นมันถ่ายไม่ได้
อืมโอ้
แล้วไม้เนี่ยเท่าไหร่
ตัวนี้ประมาณ4-5 หมื่น
ไม้อะนะ
ครับ
เพราะมันใส่ได้เยอะไง
มันทำได้หลายอย่าง มันเป็น stabilize ไงเวลามันสั่นมันจะไม่ค่อย
อืม
มันกระสั่น
ใช่
ตาตัวสี่ห้าหมื่น
วิ่งถ่ายได้ว่างั้นเนี่ย
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าผมจะเป็นผู้ช่วยผมจะ set up คน
อันนี้คือแบบตัดต่อให้เขาด้วยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
คือเราถ่ายให้เขาเฉยๆใช่ไหมครับ
พี่คนนู้นถ่ายผมก็แค่เนี้ยผมทำแค่เนี้ยคือจบก็จบเลย
อ๋อไม่แบบสมมติว่าทีมงานนี่คือตัดต่อให้เขาเสร็จไหม
ไม่ เขาไปเอง
อ๋อ เขาทำคือเราถ่ายแล้วเขา
เอาไฟล์ไป
เอาไฟล์ไปแล้วก็เขาจะไปตัดต่อของเขาเองใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
ผมนึกว่ารับทำจบเลย
ไม่
เป็นจ็อบไปเลย
ของผมมันจะแล้วแต่แผนก
<laughs> อืม เขากลับประเทศนี้เราก็ไม่ได้ไปกับเขาแล้ว
ไม่นะครับ
อืม
เสร็จผมก็กลับบ้านแล้ว
<laughs> กี่วันครับเราเนี่ยมา
กลับ14
14 วันเลยเหรอ
ไม่กลับวันที่14
อ๋อกลับวันที่14
12พรุ่งนี้ไม่มามา12
อ๋อพรุ่งนี้ไม่มามา12
12ผมก็จะสละเวลาสักพักหนึ่งผมก็จะไปทำงานต่อ เพราะผม15ผมกลับบ้าน
อืม
14ผมว่าจะไปพระธาตุพนม ไปนอนทั้งคืนหนึ่ง
อืม
ไปเช้า
แล้ววันนั้นไม่ได้นอนนะ
โอ้หาที่นอนที่ไหนได้
<laughs> ผมไปนอนท่าอุเทนอ่ะ
คนเยอะจริงๆคนเยอะจริงๆ
ผมไปนอนท่าอุเทนอ่ะ
ผมจะโดนผมไปบินดูบรรยากาศสวยๆหน่อย
คือผมว่าจะไปนอน ผมว่าจะไปนอนนครพนมนะ
เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนอย่างที่ในข่าวไหม เหมือนในข่าวไหมนักธุรกิจ100 ล้าน
อะไรอะไร400
นักธุรกิจ100 ล้าน
ผมว่าราคา500 ล้าน
500 ล้าน
500
ก็พี่ก็ดูเองว่า
เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนอย่างที่ในข่าวไหม เหมือนในข่าวไหมนักธุรกิจ100 ล้าน
อะไรอะไร400
นักธุรกิจ100 ล้าน
ผมว่าราคา500 ล้าน
500 ล้าน
500
ก็พี่ก็ดูเองว่า สื่อช่องเนชั่นของญี่ปุ่นอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือโรงเรียนนะ อันนี้ที่โรงเรียนที่ผมเรียนมาตั้งแต่เด็ก
เขาจะดังนานไหมเนี่ย เพลงเนี่ย
ตอบไม่ได้
เราไม่รู้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าน่าจะนาน
เป็นงานของเขาเป็นบ้านเขาเราไปหยุดเขาไม่ได้
งานบุญเขาอยู่ ถ้าไม่นั่นถ่ายอะไร ที่เจออะไรเอาแล้วไปถ่ายที่อื่น
แล้วเขาไปถ่ายได้
ไปหาที่อื่น
ใช่
Yes.
เนาะมัน อาจจะคุยไม่ได้ตรงนี้แต่ว่าถ่ายขอเก็บภาพ
ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเห็นความเป็นอยู่ผมแล้ว
ย่างข้าวเหนียวนี่สุดยอดแล้ว
เขาต้องหาบรรยากาศอย่างนี้เขาอย่างนี้ไม่ได้เหมือนพี่แหละต้องรอ
ต้อง พี่ไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมคะพี่อะไรนะคนจังหวัดอะไรนะพี่บอกแต่คนที่อะไรสักอย่าง
คนอยู่
กรุงเทพ
ผมไม่คนกรุงเทพเราคนปทุม
นครปทุมธานีเออใช่ใช่
คนเขาจะบอกว่ากรุงเทพกรุงเทพ ผมก็บอกว่าผมไม่คนปทุม
มันแยกไม่ออกนะปทุม
ไอ้แถวรังสิตนี่ใช่ปทุมอ่ะ
ที่เมือง เรียนปทุมเท่านั้นแหละ แยกลำลูกกาปทุมหมดแหละ